อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ เก้าจุดหนึ่ง นะคะ คณิตศาสตร์ ป .สี่ เล่ม สอง บทที่ เก้า รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เป็นแบบฝึกหัดของ สสวท อยู่ในหน้าที่ ห้าสิบแปด ค่ะ หน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เราระบายสีรูปสี่เหลี่ยมทุกรูปค่ะ เราก็ดูว่ารูปไหนเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็จะระบายสีในรูปนั้นค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ในหน้านี้นะคะ ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยม B ค่ะ สีที่ใช้ก็เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ก็ทำการระบายลงไปเลยค่ะ ต่อไปรูปสี่เหลี่ยม C ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม H ค่ะ คำว่ารูปสี่เหลี่ยมคือต้องมีด้านทั้งหมดสี่ด้าน มุมภายในทั้งหมดสี่มุมนะคะ รูปไหนที่ดูคล้ายแต่ไม่ใช่เราก็จะไม่ระบายนะคะ เอ่อ ต่อไปเป็นรูปสี่เหลี่ยม I ค่ะ ต่อไปเป็นรูปสี่เหลี่ยม M ค่ะ ต่อไปเป็นรูปสี่เหลี่ยม N ค่ะ เราจะเห็นว่าในหน้านี้มีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดเจ็ดรูปนะคะ เราก็อย่าลืมตอบคำถามข้างล่างด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ